คนถามว่าทำไมพี่ต้อยถึงใช้แต่แอลกอฮอล์ของตัวเองดียังไงพี่ก็จะบอกว่าข้อแรกเนี่ยมันที่เราทำเองเนี่ยเรามั่นใจว่า
ครับ ครับ
เราใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณรู้ไหมว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเมื่อผลิตแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะตก
อืมครับ
ตกไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องเรียกว่าอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเขาบอกเลยว่ามันจะหล่นไปจากที่เราผสมแต่แรกเนี่ย
ครับ ครับ
จาก เจ็ดสิบห้า เนี่ยมันจะหล่นเหลือ เจ็ดสิบสาม
ครับร่วงลง
แต่ทีนี้การจะฆ่าไวรัสได้เนี่ยมันต้อง เจ็ดสิบ
ครับ
ไม่กล้าใช้ยี่ห้อที่เขียนคนถามว่าทำไมพี่ต้อยถึงใช้แต่แอลกอฮอล์ของตัวเองดียังไงพี่ก็จะบอกว่าข้อแรกเนี่ยมันที่เราทำเองเนี่ยเรามั่นใจว่า
ครับ ครับ
เราใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณรู้ไหมว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเมื่อผลิตแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะตก
อืมครับ
ตกไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องเรียกว่าอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเขาบอกเลยว่ามันจะหล่นไปจากที่เราผสมแต่แรกเนี่ย
ครับ ครับ
จาก เจ็ดสิบห้า เนี่ยมันจะหล่นเหลือ เจ็ดสิบสาม
ครับร่วงลง
แต่ทีนี้การจะฆ่าไวรัสได้เนี่ยมันต้อง เจ็ดสิบ
ครับ
ไม่กล้าใช้ยี่ห้อที่เขียน